วัยรุ่นสร้างตัวใช่เลย ฮะ โอ้โหโลบา
มือกองของเรางี้นะฝากรบรถละก็ได้ของเรากัน
ลอลอ อันนี้จะเป็นรุ่นพี่ผมนะผมทุกคนนี่ สุดยอด ลูกไปเฮ้ย ชาวบ้านได้อยู่จอด เยอะไปดีครับ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นยายนะครับยายลูกพี่ลูกน้องตาเยอะไปดีครับ
อืม
อูดบาท
อืมโมกะละ
โมเดลปียุบแมงบัด
อืม
เบิร์ด
เออเดี๋ยวโซ่ละ
อ๋อ
เล่นโจนารูเดออะไรมาสิ
เกตี้ โอ้กระเดาเหรอเยี่ยมมันก็ได้ดิ
เอ้ยยแต่เนี่ยคุกข้าวจับกลุ่ม
อ๋อ ครับ แล้วบัตรมาตั้งบัตร
อืม แม่โมข้าง
แม่เกิดมันเกิดทำมกรอยปีใหม่บัตร
เออ
มกรอยปีใหม่
อืม
ครับ
เออเฮาแต่เจ้าก็เว่ก็ว่าโยมเรียกกับบ้านล่ะ
ครับ
เล่นเชื่อบ้านฉัน
ครับ ทุกคนดูรถไถของพี่ผมโคตรเจ๋ง วัยรุ่นสร้างตัวใช่เลย ฮะ โอ้โหโลบา สุดยอด
มือกองของเรางี้นะฝากรบรถละก็ได้ของเรากัน
ลอลอ
เอาไปดักโรงนะดักโรงปีมึงเราเลยโรง
สวยสวย มือลูกเคยมือ เอียวลันทุ่งอ่ะ
สวยเราเรียกกันเยอะเรื่องสมนะ คือดักเน่บองเพียงตามเธอ
สุดยอดเลยไม่รู้ ผมกี่เธอ แบบว่ามือต่อเวียบอแบบว่า คันเร่งโอ้โหมันมืดอีกเนี่ย สุดยอดสุดยอด ว้าวน้องหมาตัวน้อยบึ้มบัมซัมเบ้เลยผมทุกคนดูดิ นี่ อีตัวเล็ก ว้าวเงียบเหงาตี โคน วันนี้เราเข้ามาหารุ่นพี่นะครับผมทุกคนมาเล่นกับรุ่นพี่
โอ๊ต โอ๊ตใช่ไหม
อะไร
นั่น นั่นอันนั้น
นี่เลย
เออ
นี่ทุกคนวันนี้ผมเข้ามาเล่นกับรุ่นพี่ครับผมทุกคน พอ มาดูรถไถซิ่งครับผมทุกคนบรรยากาศที่ต่างจังหวัดหมู่บ้าน สะแงนะครับผมทุกคนตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมทุกคนดี สุดยอด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยครับผมทุกคน